สวัสดีค่ะ หลังจากที่ เราเพาะเมล็ดไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ อันนี้คือ ต้น เริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยววันนี้แม่นาจะมาทำการ แยกกระบะปลูกนะคะ เป็นหลุมละหนึ่งต้น นะคะ ใส่กาบมะพร้าวรองก้นก่อน โอเคค่ะค่ะ ใส่กาบมะพร้าวรองก้นนิดนึงนะคะ เพื่อที่เวลารดน้ำดินมันจะได้ไม่ไหล ออกจากข้างนอก อันนี้เป็นดินที่แม่นาผสมไว้นะคะ เป็น ขุยมะพร้าว แล้วก็แกะ ทรายนะคะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะต้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดนะคะ ก็จะมา ด้านล่างนะคะ ที่แม่นาหว่านไปแบบ มันก็มีโอกาสเสียเยอะนะคะ เพราะว่า ลำต้น และเมล็ดเขาเล็กมากจริงๆ เอาตรงนี้ก่อน แล้วก็ นี่คือลำต้นที่แม่นาเอามาแยกนะคะ ต้นโตขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวทำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะมีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าที่แม่นาหว่านไปน่าจะโอกาส โอกาสขึ้นแล้วโอกาสรอดมาขนาดเนี้ยก็คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าดูคลิปจากใน YouTube มาเหมือนกันค่ะว่าโอกาสเขารอดน้อย น้อยมากดูแลยากมากเลยค่ะ ต้นพิทูเนียนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งต้น เป็นครั้งแรกนะคะที่ปลูก <laughs> แม่นาก็หว่าน หว่านเยอะไปด้วยอะค่ะ หว่าน หว่านเมล็ดเยอะไป มันก็เลยทำให้ขึ้นถี่และเบียดกัน ค่อนข้างเยอะ อันนี้เราก็จะออกมาแยกดูแลเป็นแบบต้นต่อต้นนะคะ ต้นเขาบอบบางมาก เดี๋ยวแม่นาทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็พยายามทำให้เบามือที่สุดแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> เดี๋ยวถึงเวลาจริงๆแล้ว จะเหลือสักกี่ต้น เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เป็นครั้งแรกของแม่นาเลยนะคะที่ <laughs> เป็นครั้งแรกที่ปลูกต้นพิทูเนียเอง ปกติเป็นคนชอบดอกพิทูเนียนะคะ แต่ว่าซื้อ ซื้อตลอดเลย ก็คิดว่า เออ สวยมาจากร้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มาถึงแขวนก็สวยเลย แล้วเราก็มาดูแลในเรื่องของการใส่ปุ๋ย รดน้ำนิดนึง อันนี้เคยเห็นในคลิป YouTube YouTube หนึ่งก็เลยแบบว่าเอออยากลองทดลองปลูกด้วยตัวเอง แล้วก็มันก็เป็นกิจกรรมอะไรที่ทำเพลินๆด้วย ก็เลยซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ จากในออนไลน์ ร้านออนไลน์นะคะ แล้วก็เอามาลองปลูก ก็นี่ผ่านไปเดือนกว่าแล้วค่ะ ก็นี่เป็น step ที่สอง คือหลังจากเพาะเมล็ดปุ๊บ คนไม่เป็นอะเนาะ <laughs> หว่าน หว่านแบบเยอะมาก แล้วก็มาแยกเป็น step ที่สอง อันนี้ก็ตายไปเยอะนะคะ เพราะว่าโดนน้ำแรงก็ไม่ได้ต้นเขาเล็ก แล้วก็บอบบางมาก มากๆ เม็ดพันธุ์เล็กมากๆนะคะ และอันนี้เราก็หว่านถี่ไปด้วย เราก็เลยไม่รู้ว่าแยกออกมาแล้ว เขาจะแบบ เขาจะรอดไหม เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ แต่เป็นคนที่ชอบดอกไม้ ไม้แขวนแบบนี้ค่ะ เขาสวยปกติก็ชอบปลูกต้นไม้นะคะ แต่ไม่เคยเริ่มเพาะพันธุ์จากเมล็ดเลย ก็คือซื้ออันไหนสวยก็คือแบบซื้อมาปลูกมาแขวนได้เลย แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่าลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป
คนโตล้างชาม อันนั้นเขายังไม่ได้ล้างชามเขาล้าง
อันนี้แม่นาแยกเสร็จแล้วนะคะ
กระทะ เที่ยวไหนไม่รู้
หนึ่งถาด
กระทะมันเฉย
เดี๋ยวเราจะมาทำต่อต้นใหญ่ๆที่เหลือ
รอบแบบ สบาย ไม่ได้เลยนะมัน ไม่เคยล้าง
นี่ค่ะ
ล้างปุ๊บเอาเลยล้าง
เราจะมาดูเปอร์เซ็นต์รอดกันนะคะว่า
เอา
จะรอดกี่ต้นนะคะ
ดี
แยกเสร็จไปสามกระบะเพาะปลูกแล้วนะคะ เป็นหลุมละต้น ยังอยู่อีกเยอะมากๆ สงสัยจะเหนื่อยมากๆแน่ๆเลย ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาที่เหลือนี่ให้เขาโตขึ้นอีกนิดนึง เราก็จะมาแยกอีกนะคะ แยกแล้วจะได้เป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ แม่นาแยกเสร็จแล้วนะคะ เป็นหลุมละหนึ่งต้นนะคะ จากของเดิมเป็นแบบนี้ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็จะพยายามมาแยกให้หมดนะคะ เดี๋ยวให้เขาโตอีกนิดนึง เพราะว่าที่เหลือรู้สึกว่าจะต้นยังเล็กอยู่นะคะ เพราะว่าแม่นาหว่าน เยอะเกินไป พื้นที่น้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าในถาดเนี้ย จะเอ่อเหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์ ก็มารีแลกซ์พักผ่อนนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีเหมือนกันนะคะ ก็โฟกัสอยู่กับต้นไม้ แล้วก็ใช้ความประณีตมากๆนะคะ ในการปลูกต้นไม้ ชนิดนี้นะคะ ดอกพิทูเนีย ดอกเขาสวยมากเลยค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาติดตาม แม่นาบ้าสวนใหม่ <laughs> ว่า จะมีอะไรมาให้ทุกคนคอยดูคอยชมดอกไม้ในสวนของแม่นากันอีก แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ